ก็กลับสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาแจกโค้ด Free Fire Advance นะครับเนาะเพราะว่ามีคนขอกันมาเยอะมากนะครับเนาะสำหรับโค้ด Free Fire Advance นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแจกแล้วกันนะครับวงน้องก็คือจะแจกในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะถ้าจะแจกตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวพี่จะบอกอีกที่นึงนะครับวงน้องก็คือ ถ้าใครอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็ดูคลิปพี่ให้จบนะครับเนาะแล้วจะรู้นะครับว่าโค้ดอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ด Advance เองครับวงน้องเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่จะมาแจกถึง7โค้ดนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า7โค้ดเป็นโค้ดที่หายากมากนะครับวงน้องแล้วก็สามารถเข้าได้แบบ 100%เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยว่าวันนี้มีแจกให้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับโค้ด Free Fire Beta หรือว่า Free Fire Advance เองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปแจกโค้ดนะครับวงน้องวันนี้พี่ก็จะมาเข้าให้ดูแล้วก็รีวิวให้ดูเลยนะครับเนาะว่าทำไมทุกคนถึงอยากเล่น Free Fire Beta นะครับเนาะมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแบบละเอียดแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับวงน้องเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยละกันนะครับเนาะมาเดี๋ยวพี่ขอย้ายเซิร์ฟก่อนนะครับวงน้องก็คือขอเข้าไป Free Fire Beta ก่อนละกันนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับวงน้องเมื่อเข้ามาก็จะเจอแบบนี้นะครับเนาะเราสามารถล็อกอินรับอันนี้ได้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของการ์ดทองนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ 30,000 ใบนะครับเนาะก็ล็อกอินรับไปเลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสามารถรับได้นะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้นะครับวงน้องก็เป็นการล็อกอินแต่ละวันนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของตัวละครตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของตัวละครตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาใน map ของเราด้วยนะครับวงน้องหรือว่าอัปเดตเข้ามาในเกมของเราด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เรียนครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของเพชรด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเราสามารถรับได้แบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะให้เรารับนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเพชรเราสามารถรับได้ทุกวันเลยนะครับวงน้องก็คือวันละ 3,000 เพชรนะครับวงน้องก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับเนาะแล้วก็สำหรับเพชรนะครับวงน้องก็คือไม่ใช่ว่าจะสามารถรับได้จากจุดนี้จุดเดียวเท่านั้นนะครับเนาะยังมีหลายจุดนะครับที่แบบว่าให้เราได้รับด้วยนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของจุดนี้นะครับที่แบบว่าให้เราได้รับนะครับวงน้องก็มีทางด้านของเพชร500เพชร1,100นะครับเนาะแล้วก็ 4,000 5,000 อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นเพชรที่แบบว่าเราทำภารกิจเอานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเราสามารถรับไปได้เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะรับให้ดูนะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรนะครับวงน้องก็คือมีแจกให้ฟรีๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟ beta นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับใครที่แบบว่ายังไม่เคยเล่นนะครับวงน้องก็คือ วันนี้เดี๋ยวพี่มาแจกโค้ดให้ละกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่นำโค้ดมาให้ด้วยนะครับก่อนที่เราจะมารับเพชรได้แบบนี้นะครับเนาะก่อนอื่นต้องมีโค้ดเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเรื่องเพชรนะครับวงน้องก็ถือว่ามีเยอะมากนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องสามารถรับได้แบบเยอะจัดๆเลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องเพชรนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีๆนะครับเนาะเซิร์ฟ beta ตอบโจทย์แน่นอนนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันใครที่แบบว่าอยากเล่นนะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกโค้ดนะครับน้องๆก็คือใครที่แบบว่าอยากได้วันนี้ก็คือพี่เอาโค้ดมาฝากถึง7โค้ดนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกตอนนี้เลยละกันนะครับเนาะก็คือโค้ดที่คนไหนอยากได้นะครับวงน้องก็เป็นโค้ด beta นะครับเนาะที่แบบว่าคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมากนะครับเนาะก็คือสำหรับคนที่อยากได้นะครับเนาะก็อยู่ใต้คอมเมนต์ตอนนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นโค้ดนะครับวงน้อง Free Fire Advance นะครับเนาะถึง7โค้ดนะครับเนาะพี่จะบอกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับวงน้องก็คือตอนนี้อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับเนาะสามารถเข้าไปเอากันได้นะครับวงน้องใครที่แบบว่าโหลดตัวเกมมาแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ Free Fire Advance นะครับเนาะหรือว่า Free Fire Beta นะครับวงน้องที่แบบว่าเราสามารถรับเพชรได้แบบนี้นะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องให้เรารับแบบนี้นะครับเนาะถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับวงน้องเพราะว่าข้างบ้านพี่นะครับเนาะก็คือมีการก่อสร้างนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ขอโทษด้วยละกันนะครับเนาะถ้ามีเสียงรบกวนนะครับวงน้องก็อาจจะมีนิดนึงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะจะมีทางด้านของเพชรแบบนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าสามารถรับได้ฟรีๆนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องเพชรนะครับวงน้องก็ถือว่ามีเยอะมากนะครับเนาะก็คือมีเป็นหมื่นๆเลยนะครับเนาะ1วันสามารถรับได้เป็นหมื่นๆเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากนะครับวงน้องสำหรับการรับเพชรนะครับเนาะก็เป็นการล็อกอินเข้ามานะครับเนาะหรือว่าลงเล่นให้ครบ3เกมอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องแต่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟ beta สามารถเล่นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะยาวจนไปถึงวันที่ 23นะครับวงน้องก็ใกล้จะมาแล้วนะครับเนาะวันที่ปิดเซิร์ฟนะครับวงน้องก็คือ Free Fire Beta นะครับเนาะจะไม่เปิดให้เราเล่นตลอดนะครับวงน้องก็คือจะเปิดเป็นช่วงนะครับเนาะแล้วก็จะปิดตัวไปนะครับเนาะก็คือพูดง่ายๆนะครับเนาะประมาณ1เดือน2เดือนจะเปิดให้เล่นอีก1ที่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟ beta นะครับวงน้องเราก็เรื่องโค้ดก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องก็แจกอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับก็ลงไปเอากันด้วยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็คือสำหรับเรื่องเพชรนะครับเนาะเราสามารถรับได้แบบนี้แล้วนะครับแล้วก็ยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือยังจะเป็นทางด้านของตัวละครตัวใหม่นะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของตัวละครตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่เปิดเผยข้อมูลนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องก็ยังจะมีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถใช้เพชรซื้อได้แบบไม่จำกัดนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็เมื่อกี้พี่ไปรับมานะครับวงน้องก็แค่ล็อกอินเข้ามาเราก็มีเพชรนะครับเนาะเกือบหมื่นเพชรแล้วนะครับวงน้องก็มีเพชรอยู่ที่ 1,400 เพชรนะครับเนาะแค่เราล็อกอินเข้ามาในเกมนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็คือยังจะมีทางด้านของ skin ปืนด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับ skin ปืนเองครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะยังจะมี map เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเซิร์ฟ beta นะครับวงน้องก็อย่างที่เรารู้กันนะครับเนาะว่าเซิร์ฟ beta นะครับเนาะจะเป็นเซิร์ฟที่รายงานกิจกรรมล่วงหน้าที่ดีที่สุดนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะ skin ปืนนะครับเราก็สามารถซื้อได้ทุกกระบอกนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าเรามีเพชรนะครับที่แบบว่า GM แจกให้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องใครที่แบบว่าอยากได้ปืน up level นะครับวงน้องก็คือสามารถสุ่มได้เลยนะครับเนาะหรือว่าซื้อได้เลยนะครับวงน้องด้วยเพชรนะครับเนาะก็คือเพชรเราแบบว่าใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับเนาะเพราะว่าเป็นเพชรที่แจกให้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาในจุดนี้ด้วยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็คือมีมินิปืนด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าผนึกคริสตัลนะครับเนาะสามารถแลกได้นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าใครที่เป็นสายฟรีนะครับเนาะก็เตรียมตัวได้แล้วนะครับเนาะของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือเป็นของฟรีเยอะมากนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของผนึกคริสตัลแลกของฟรีๆนะครับเนาะในส่วนตรงนี้นะครับวงน้องก็จะอัปเดตเข้ามาเยอะมากนะครับเนาะในส่วนตรงนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าใครอยากได้นะครับวงน้องก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้จะอัปเดตเข้ามาปลายเดือนนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องอันนี้ก็เป็นทางด้านของโทเค็นแดงนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถแลกได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ยังมีทางด้านของตัวละครนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถทดลองได้นะครับเนาะในเซิร์ฟ beta นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะไซส์เพียง1เพชรเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ตัวละครโคนอกก็อยู่ที่ 455 เพชรนะครับเนาะหรือว่า 450 เพชรนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแต่เราสามารถซื้อได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะจะมีทางด้านของหัวตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าเราสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องหรือว่าด้วยเพชร1เพชรเท่านั้นนะครับเนาะในเซิร์ฟ beta นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับการซื้อหัวนะครับวงน้องที่แบบว่าเสียเพชรน้อยมากนะครับเนาะก็1เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าเรายังไม่เห็นนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะถือว่าอันนี้นะครับวงน้องเป็นเซิร์ฟ beta นะครับเนาะที่พี่เข้ามาให้ดูนะครับหลายๆคนก็แบบว่าบอกมานะครับเนาะว่าเซิร์ฟ beta เข้าไม่ได้นะครับวงน้องพี่ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนะครับเนาะก็คือเอาโค้ดที่พี่แจกให้นะครับเนาะไปเข้าได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะโค้ดไหนที่พี่แจกไปนะครับวงน้องก็คือเข้าได้แน่นอน 100% นะครับเนาะแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับวงน้องก็คือ1คนจะได้แค่1โค้ดเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเพราะว่า1 ID สามารถเข้าได้1โค้ดนะครับเนาะก็เท่ากับว่าถ้าโค้ดไหนมีคนใส่ก็คือจะไม่ได้นะครับวงน้องจะใส่ซ้ำกันไม่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้อง แล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ายังมีเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าเราสามารถซื้อได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเราซื้อได้ทุกอันเลยนะครับวงน้องหรือว่าด้วยเพชรเลยนะครับเนาะก็แค่1เพชรเท่านั้นนะครับวงน้องที่แบบว่าซื้อได้นะครับเนาะในเซิร์ฟ beta นะครับวงน้องอย่าเข้าใจผิดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดมากนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้โค้ดก็อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดเข้าเกมนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องในเซิร์ฟ beta นะครับใครที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะอยากรู้นะครับว่าเซิร์ฟ beta มันมีดีอะไรบ้างนะครับเนาะมันเพราะอะไรถึงคนอยากเล่นเยอะที่สุดนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแบบว่าเซิร์ฟ beta นะครับวงน้องก็คือได้ปลดปล่อยนะครับเนาะคนที่แบบว่าไม่เคยมีเพชรก็สามารถมาซื้อมาซอฟมาตรงนี้ได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลในเซิร์ฟ beta นะครับวงน้องก็คือเราจะได้รู้ข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับเนาะในเซิร์ฟ beta เพราะว่าอะไรที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟ beta ก่อนเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นไงกันบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย